มาครับเพื่อนๆวันนี้ก็ได้ขนมจีนน้ำยาไก่มานะครับ ขนมจีนก็มีการบริโภคอย่างแพร่หลายนะครับ ทุกวันนี้ ก็ได้ประมาณนี้แหละ อันนี้ขาไก่ต้มเปื่อยๆเลย มีเลือดไก่ด้วยนะครับ ตับไก่ก็มีนะ เนื้อไก่ก็มี ขออนุญาตทานขนมจีนกัน ในมื้อเช้านะครับ มื้อนี้กะทิไก่ น้ำยากะทิไก่ โอ้โห รสชาติจัดจ้านมาก เลือดไก่ปั๊บเห็นกันจะจะขนมจีนหรือขนมเส้นนะครับ ขนมข้าวปุ้นก็ได้นะ น้ำยาไก่ แต่ว่าขาไก่ผมชอบมากนะ เพราะว่าเปื่อยมากนะครับ ไปเดี๋ยวผมขอตัวทานขนมจีนก่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้เนาะสำหรับเพื่อนเก่าก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ จะได้ทราบว่าใครเข้ามาชมคลิปผมบ้างไปกินขนมจีนคำแรกเข้าปากครับ อือหืออร่อยอร่อยไปขอตัวทานขนมจีนต่อครับ